ขอแบบเบิ่มๆเลยครับผมแบบล้านๆเลยครับผม มาแล้วจังหวะนี้เป็นไฟใหญ่ครับผมสเปน CDM โรดี้ โรดี้เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาแปลกกันอีกแล้วนะครับผมมาเปิดแพ็ค12 12 กันได้เลยนะครับผมเป็นแพ็คเลข double double นะก็มาจัดกันเลยแล้วกันครับผมก็มีมา2แพ็คนะครับผมนั่นก็คือจะเป็นแพ็คของ12 12 12 super pack นะครับผมก็จะมี 3-5 1-3 แล้วก็เงิน 2M แล้วก็พวกโค้ดกองกลางกองหน้าแล้วก็กองกลางอีกหนึ่งครับผม ก็ แล้วก็12 12 Duo Pack ครับผมก็จะเป็น ซื้อ1แถม1ครับผม ก็คือเราซื้อ1อ่ะเอาง่ายคือมันให้มาอย่างละ1ครับผมเอ้ยมาอย่างละ2ก็จะมีการ์ด6-8 2ใบ การ์ด3-5 2ใบแล้วก็โค้ด2ใบแล้วก็เงินอีก 15,000M 2ชุดนะครับผมก็จัดมาเลยครับผม2เซตนะครับ แต่ ก่อนที่เราจะจัดครับผม เราซื้อมาแล้วนะครับเซตแรกนั่นก็คือเป็นเซตของเวอร์ชันโทรศัพท์นะครับผมเราเอาของเวอร์ชันโทรศัพท์มาเปิดก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเซตในคอมเดี๋ยวเราเปิดที่หลัง เราจัดของเซตนี้ก่อนนะครับเรารับนี้ก่อนซื้อ เรารับแล้วนะแล้วเราจะไปซื้อมาครับผม เพื่อไม่ให้มันซ้ำกันครับผม มา เราเปิด2แพ็คเลยนะทั้งของเวอร์ชันคอมและเวอร์ชันโทรศัพท์เลยครับผม ก็คือซื้อมา2อันแล้วมาเปิดพร้อมกันเลยครับผม มาครับ ซื้อมาแล้ว1ซื้อมาอีก1ครับผม แคสยังเหลืออยู่ด้วยนะก็ตอนนี้มาครบแล้วนะครับแต่ว่า พี่จะเปิดทีละแพ็คนะครับผมจะเปิดทีละแพ็คโอเคเรามาเปิดแพ็คนักเตะก่อนเลยกันครับผมเราจะค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันเริ่มจากการ์ดธรรมดางอกง่อยก่อนเลยครับผม 1-3 นะครับไป น้องเขาบอกว่าถ้าเกิด1ล้านล้านแตกมี1ใบมี1แบงค์ม่วงมาครับผมก็มาดูกันว่าจะมาไหมครับ1ล้านล้านโอ้โหไม่มีครับผมมาเป็น ยับสตัมครับผม บวก3ครับผมยับสตัม ไปแล้วครับ1มาครับ3-5ครับผม3-5เปิดมาครับผม บวก5โชว์มันไปที บวก5โชว์มันไปทีโอ้โหไฟเย็นครับผมและเป็นบวก4ครับผมดอนดาดุมะครับผม ไอ้ หนึ่งแบงค์ม่วงยังไม่ได้จริงเหรอวะ มาครับผม3-5หมายแม่งไปเร็วซะด้วยนะมันไปเร็วซะด้วยไง การ์ดมันมีน้อยฮะการ์ดมันมีน้อยแล้วอันนี้เราเปิดทีละใบเลย โหเป็น CU ครับผมบวก5ได้ใครได้โอเตก้าครับผม ได้แค่โอเตก้า อ่ะแพ็คที่2ต่อครับผม แต่บวก5นะเมื่อกี้นะแต่แม่งยังไม่ถึงแสน M เลยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ไฟใหญ่ไหมโอ้ไฟเย็นครับผมเป็นไฟเย็นได้ใครเอ่ยได้โอ้โหบวก5 75,000 M โอ้ย ได้น้อยเกิน ได้น้อยเกินได้น้อยเกิน โอ้โหมันช้ำใจซะเหลือเกิน มา6 ถึง 8ต่อครับผม6 ถึง 8ต่อนะ6 ถึง 8ต่อมาครับกดเปิดไปทีละใบก่อนเลย กดเปิดทีละใบครับผม แล้วโอ้โหเป็นไฟเย็นครับผมได้ใครเอ่ยโอ้โหได้คารูลูบวก7ครับผม เฮ้ยมันจะไม่ล้านล้านเลยเหรอวะ เฮ้ยนานอย่างนี้ใช่แน่นอนครับผม นานนานอย่างนี้ใช่แน่นอนดูจากทรงแล้ว GM กำลังปรับ rate อยู่ ปรับ rate ก็เหี้ยบวก7ครับผมเป็น บิซูมาครับผม เพิ่งแพ้เชลซีมาซะด้วยไง แม่ ยังแล้วยังไม่พอเรารับเงินก่อนเอ้ยเงินเดี๋ยวเรารับทีเดียว เงินเดี๋ยวเรารับทีเดียวเรายังมีอีกชุดหนึ่งครับผมชุดเมื่อกี้เป็นชุดของเวอร์ชันโทรศัพท์ไงชุดเวอร์ชันโทรศัพท์ มันอาจจะไม่ได้ work มากเท่าไหร่ครับผมมารอบนี้เรามา เรียบรวดเดียวเลยเจ้าของรหัสบอกว่าเปิดรวดเดียวเลย ก็จัดไปครับผมเปิดรวดเดียวเลยทั้งหมด6ใบ ไม่ไฟให้ดูกันไปครับผม ขอแบบเบิ่มๆเลยครับผมแบบล้านๆเลยครับผม มาแล้วจังหวะนี้เป็นไฟใหญ่ครับผมสเปน CDM โรดี้ โรดี้บวกอะไรบวก5โอ้โหเชี่ยแค่แสนเดียวไม่สัตว์ดี โอ้โหสัตว์ไม่ได้ดอกปลามาด้วยนะได้ดีเย่ดอกปลามาครับผมโอ้โหจะแค่แสน M เองเหรอโอ้โห ประเมินมึงสูงไป ว่าที่บัลลงดอร์ครับผม โรดี้ครับผม โอ้โห เอ้ย เอาเรื่องอ่ะด็อกบาร์ครับผมเอ้ยโรดี้ <laughs> ด็อกบาร์โอ้โถไอเราก็นึกว่าแบบล้านล้านนะโอ้โหมันไฟใหญ่มาไอเราก็นึกว่าล้านล้าน โรดี้ครับผมเป็นโรดี้นะ แม่ ถือว่าไอ้เด็กไอ้กูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยยาสตัมมาอีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย การ์ดเซ็ตเมื่อกี้มาบวก3รอบนี้มึงมาบวก1กูจะรั่วนะเนี่ย โอ้โหจบแล้วจบแล้ว โอ้โหมารับเงินกันต่อครับผม รับเงินรวมทั้งหมดนะครับ <coughs> เงินทั้งหมดจะได้เป็น 100,000 ทุนนะครับผมเพราะว่าเราซื้อมา2ชุดไงเจ้าของเวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชัน mobile ครับผม เราจะได้มา 100,000 ถ้ากับว่า2ชุดอะเราจะได้มา 50,000M ครับผม 50,000M นะผมประกอบการนะครับเรามาดูกันว่าเราได้มาเท่าไหร่นะครับผมอันนี้170,000 6 2 12 12เดี๋ยวนะ12ประมาณ 130,000 130,000 5 6 7 8 108,000 108,000 8 9 10 11 11 201,000 200,000ประมาณ 230,000ครับผม 240,000ประมาณ 240,000ครับผมแล้วก็บวกกับเงินอีก 100,000 เมื่อกี้ก็เป็น 300,000ครับผม 340,000นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับผมได้มาประมาณนี้นะถ้านั่งโรดี้จะขายออกปะวะโรดี้ ขายต่ำได้ครับผมขายต่ำได้ขายต่ำได้อยู่นะ ยังถือว่าไม่เจ๊งนะยังพอขายได้โอ้แต่ราคามันต่ำเกินไปเปล่าวะ แต่ก็นะมันไม่ได้ปีท็อปอะนะครับผม นะครับผมประกอบการก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยผมไปเจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนไปเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ